สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมดร.มนุนชื่นชมผู้รับอนุญาตวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำโฟล์คลิฟต์ไฟฟ้าของเราครับโฟล์คลิฟต์ไฟฟ้าตัวนี้เนี่ยเรานำเข้ามาจากประเทศจีนแล้วราคา ไม่แพงครับแสนกว่าบาทนะครับบ้านเราจริงๆเนี่ยขายตัวหนึ่งก็ 3-4 แสนเลย แต่ทำไมเรานำเข้ามาครับเพราะว่าอะไรครับ โรงงานหลายโรงงานบอกกับเราเสมอว่าถ้านักศึกษาของเราเนี่ยนะครับ ขับโฟล์คลิฟต์เป็นแล้วก็สามารถใช้โฟล์คลิฟต์ได้อย่างคล่องตัวเนี่ย เขาจะให้เงินเดือนสตาร์ทที่ 15,000 นะครับเพราะฉะนั้นแผนกช่างยนต์ช่างไฟฟ้าและช่างอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยของเราช่างอุตสาหกรรมเราจะให้เด็กได้ มาเรียน การขับโฟล์คลิฟต์โฟล์คลิฟต์ของเราไม่ใช่เป็นเครื่องยนต์นะครับโฟล์คลิฟต์เราเป็นไฟฟ้าทั้งคัน ระบบไฮดรอลิกก็เป็นระบบไฟฟ้าระบบ รถของตัวรถก็เป็นรถไฟฟ้าทั้งคันเลยครับ ที่สำคัญที่สุดเรามีอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญ มากมายครับ อย่างเช่นท่านอาจารย์ชัยขันเนี่ยเกษียณมาจากราชมงคลสุวรรณภูมิแล้วก็ท่านมีความเชี่ยวชาญทางด้านยานยนต์มากนะครับ ท่านอาจารย์ชรอก็จะสอนเรื่องทางด้านรถไฟฟ้าบางส่วนด้วยแล้วก็เรื่องการตั้งศูนย์ถ่วงล้อ แล้วก็ในส่วนของ ในเรื่องของเทคโนโลยียานยนต์พวก OBD เรามีอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญจากข้างนอก นะครับมาช่วยด้วยนะครับท่านอาจารย์โอ๊ตแล้วก็อาจารย์ ตุลนะครับซึ่งเป็นนักศึกษาฝึกงานจากราชมงคลของหกซึ่งมีความเชี่ยวชาญพวกนี้เก่ง หลายเรื่องเลยและที่สำคัญที่สุดเรา เชิญดร.นพดลกลิ่นทองนะครับซึ่งเป็นไมสเตอร์เยอรมันมาเซตระบบเรื่องการทำ ศูนย์ฝึกรถไฟฟ้าให้กับวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรีด้วยเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่อยากให้ ท่านผู้ปกครองและก็นักศึกษา ที่มีความสนใจทางด้านยานยนต์มาเรียนที่เราครับ แผนกช่างยนต์วิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรี แล้วท่านจะเห็นว่านะครับ น้องเปรี้ยวซึ่งเป็นผู้หญิงนะครับแผนกการโรงแรมก็สามารถขับรถไฟฟ้าที่เป็นอะไรครับ ที่เป็นโฟล์คลิฟต์ได้และที่สำคัญที่สุดเห็นไหมครับด้านบนของเราเนี่ยมีแผงโซล่าแผงโซล่าตัวนี้เวลาเราตากแดดเนี่ย มันจะชาร์จเข้าแบตเตอรี่เลยโดยที่ไม่จำเป็นต้อง มีที่ชาร์จอีกนะครับแต่อย่างไรก็ตามเรามีที่ชาร์จ external charge อีกด้วยถ้าแบตเตอรี่ไม่เต็ม ฝากท่านผู้ปกครองทุกคนนะครับเดี๋ยวน้องเปรี้ยวจะแสดงให้ดูว่า รถ โฟล์คลิฟต์ไฟฟ้า ด้วยโซลาร์เซลล์นั้นขับง่ายยังไงขอบคุณครับ ท่านผู้ปกครองและก็นักศึกษาทุกท่านครับเห็นไหมครับว่า น้องเปรี้ยวซึ่งเป็นผู้หญิงนะครับยังสามารถที่จะขับ รถโฟล์คลิฟท์ไฟฟ้า ที่ติดตั้งแผ่นโซล่าด้วยนะครับ ได้สะดวกเลยเพราะฉะนั้น สำคัญที่สุดเลยครับ มาเรียนที่เราเหมือนเรียนที่เยอรมัน เรามีอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญอย่างที่ผมบอกเบื้องต้นนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญ หลายด้านเพราะฉะนั้นที่นี่จะเรียนเพื่อไปประกอบอาชีพ ฝาก ผู้ปกครองและก็นักศึกษาที่จบม.3 ก็มาเรียนที่ระดับปวช.กับเราหรือจบปวช.หรือม.6 ก็มาเรียนปวส.กับเรา เรามีโครงการช่วยเหลือเด็กยากจนด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้แหละครับคือสิ่งที่ เราอยากฝากผู้ปกครองแล้วก็เรามี connection ในการเรียนต่อปริญญาตรี นะครับหลายๆสถาบันอย่างเช่นสถาบันจิตรลดานะครับราชมงคลคลองหกราชมงคลสุวรรณภูมิราชมงคลขอนแก่น นะครับม.สุรนารีนะครับเรียนเสาร์อาทิตย์แล้วก็มาเรียนที่เราด้วย ฝาก ทุกคนด้วยครับว่า โฟล์คลิฟต์ไฟฟ้าไม่มีที่ไหนมีสอนนะครับมีที่เราที่เดียว วิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรีขอบพระคุณอย่างสูงครับถ้าสนใจก็ติดต่อตาม หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้ขอบคุณมากเลยครับ